เราได้ซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่มาค่ะ วันนี้ก็จะมาเพาะเมล็ดสตรอเบอรี่เนาะ สตรอเบอรี่นี้เป็น strawberry alpine เป็นพันธุ์ที่มีชื่อว่า Mignonette เนาะ เขามีผลขนาดเล็กค่ะ เราก็จะลองเพาะดูนะคะ ก็จะเริ่มเพาะในกระถางพลาสติกที่เห็นนี่ค่ะ ดินที่เราใช้ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมาผสมกับเพอร์ไลท์เนาะ เพอร์ไลท์ก็ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ เขาช่วยให้ดินโปร่งดีค่ะ ดินร่วนซุยดีเนาะ เราก็เอามาผสมดิน จะใช้ดินอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้มีความร่วนซุยดี แล้วก็มีการระบายน้ำระบายอากาศได้ดีเนาะ อันนี้เราก็เอาดินใส่ลงไปแล้ว เราก็ใช้ก้นกระถาง กดดินให้อยู่ตัวนิดหน่อย ไม่ต้องกดมากนะคะ กดนิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาดินธรรมดาใส่ข้างบนด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเขางอกมาเนี่ยจะมองเห็นได้ง่าย ดินที่เราผสมเพอร์ไลท์นี่มีสีขาวเนาะ แล้วก็เวลาเขางอกเมล็ดเล็กเนี่ยมองเห็นยาก เราเอาดินอันนี้ใส่ไปข้างหน้านิดหน่อย ตอนที่เขางอกเนี่ยก็จะได้เห็นได้อย่างชัดเจน เนื่องจากเมล็ดเขาเล็กกันนะคะ เราก็จะรดน้ำก่อนค่ะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ ในการหว่านเมล็ดที่มีขนาดเล็กนั้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเราควรรดน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเรารดน้ำที่หลังเนี่ยเมล็ดเล็กมากเนี่ยเขาก็จะลงไปอยู่ลึก อาจจะไม่งอกเลยเนาะ เมล็ดอาจจะเน่าได้นะคะ หรือใช้เวลาระยะเวลานานในการงอก เราก็ทำแบบนี้ก่อนค่ะ เมล็ดก็มีขนาดเล็กมากเลยนะคะ เราก็ต้องคอยระวังเนาะ เพราะว่าถ้าหล่นไปเนี่ยเราก็เก็บมาไม่ได้ค่ะ มองไม่เห็นเล็กมากเลย ก็ต้องคอยระวัง อันนี้ซองหนึ่งก็มีหลายเมล็ดค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดสตรอเบอรี่ก็เหมือนสตรอเบอรี่ทั่วไปค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอานิ้วมือ เอานิ้วมือแตะมาก็ได้ แล้วก็เอามาหว่าน กระจายให้ไปทั่วๆค่ะ เวลาเขางอกมาก็จะได้ไม่อยู่ที่เดียวเนาะ เราจะหว่านทั้งหมดเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะงอกกี่เมล็ด ก็กระจายให้ไปทั่วๆค่ะ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วค่ะ เราไม่เอาดินกลบเนาะ เพราะว่าเมล็ดเขาเล็กมากเลยนะคะ เราเพียงพรมน้ำค่ะ ก็พรมน้ำข้างบนให้ชุ่ม เพื่อช่วยให้เมล็ดงอกไว แล้วก็เพื่อช่วยควบคุมความชื้น เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราไม่มีดินกลบเนาะ เราก็จะเก็บกระถางนี้ไว้ในถุงพลาสติกค่ะ เขาก็จะเก็บความชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เมล็ดงอกไวค่ะ แล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงเอาไว้ ตอนนี้เราก็รอให้เมล็ดสตรอเบอรี่งอกค่ะ เราได้เพาะเมล็ดสตรอเบอรี่ไปได้เจ็ดวันแล้วค่ะ วันนี้ก็มีข่าวดีเนาะ ก็จะเห็นว่ามีหลายเมล็ดเริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เราชี้ให้ดูนะคะ ก็เริ่มมีใบออกมานะคะ อันนี้ก็เริ่มงอกมานิดหน่อย ก็หลายเมล็ดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เริ่มงอก นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มงอกหลายเมล็ดเลยนะคะ ถ้าคุณเพาะเมล็ดสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เจ็ดวันยังไม่งอกก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ที่ซองเขาบอกว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสามสิบ วันถึงจะงอก บางทีถ้าสภาพแวดล้อมเขาดีนะคะ ก็อาจจะงอกก่อนอย่างที่เราเพาะเนี่ยนะคะ เจ็ดวันก็งอกแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขางอกยังไม่เยอะเนาะ เราก็จะเอากระถางนี้ใส่ลงไปในถุงพลาสติกก่อนนะคะ สักวันสองวัน ถ้าเขางอกเยอะแล้วเนี่ยเราก็จะเอาถุงพลาสติกออกค่ะ ในวันที่แปด เมล็ดสตรอเบอรี่ของเราก็งอกเพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เก้าแล้วค่ะ ที่เราได้เพาะเมล็ดสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้เนี่ยเมล็ดสตรอเบอรี่ของเรางอกเยอะเลยนะคะ เห็นมีใบสีเขียวออกมาเนาะ เนื่องจากว่าตอนนี้เขางอกเยอะแล้วนะคะ เราก็เอาถุงพลาสติกออกนะคะ แล้วก็เอากระถางนี้วางไว้ในที่มีแสงสว่าง แล้วก็มีแดดรำไร ต้นกล้าสตรอเบอรี่เราก็จะได้เจริญเติบโตดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วค่ะ ที่เราได้เพาะเมล็ดสตรอเบอรี่ค่ะ ตั้งแต่ที่เราเปิดเอาถุงพลาสติกออกเนี่ยก็ยังไม่เคยรดน้ำเลยนะคะ วันนี้ดินแห้งนิดหน่อยเนาะ เราก็จะมารดน้ำค่ะ เนื่องจากเมล็ดเล็กเนี่ยเราก็รดน้ำง่ายๆนะคะ ใช้ที่ฉีดน้ำนะคะ ก็พรมน้ำด้านบนแบบนี้ค่ะ เราไม่สามารถใช้บัวรดน้ำรดได้นะคะ เพราะว่าเมล็ดเล็กมากเลยเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเมล็ดก็จะจมลงอยู่ในดินนะคะ เราก็ใช้ที่ฉีดน้ำนะคะ พรมน้ำแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า แล้วค่ะ ที่เราได้เพาะเมล็ดสตรอเบอรี่ค่ะ ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมีใบแท้เล็กๆออกมานะคะ เห็นอย่าง ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนาะ เล็กๆนะคะ ระหว่างใบเลี้ยงเนาะ จะมีใบแท้ออกมานะคะ เนื่องจากว่าการเพาะเมล็ดสตรอเบอรี่เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อย เราก็จะทำคลิปที่สมบูรณ์มาในภายหลังค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เอากระถางมาวางไว้ในที่มีแสงสว่าง แล้วก็รับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้านะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็วางไว้ในที่มีแดดรำไรนะคะ กล้ายังอ่อนอยู่เนาะ ถ้าคุณอยากเพาะเมล็ดสตรอเบอรี่นะคะ แบบไม่ต้องแช่น้ำ ไม่ต้องใส่ตู้เย็น ลองเพาะเมล็ดสตรอเบอรี่พันธุ์นี้ดูค่ะ เขามีชื่อว่า strawberry alpine Mignonette นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ที่เราปลูกแล้วเนี่ยผลจะเล็กหน่อยนะคะ แต่ก็น่าลองดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณค่ะ